มาอัปเดตไม้ยามเย็นนะครับผม วันนี้ก็ บรรยากาศนะครับผม มืดครึ้ม หน้าฝนเหมือนทำท่าจะตกนะครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับผม กำลังเย็นสบาย วันนี้หนุ่มเกษตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ให้มาชมบรรยากาศ วันนี้ว่าจะแยกพวกหน่อแล้วก็จะยกยอดนะครับ ตัดยกยอด เพื่อที่จะสร้างให้พวกระบบตาพวกหน่อใหม่นะครับ ได้ขึ้นมาเยอะๆ แล้วก็จะมีวิธีในการยกยอดยังไงนะครับผม ซึ่งมีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาแนะนำหนุ่มเกษตรมานะครับผม คือการยกยอดบุษราคัมนะครับ เพื่อที่จะสร้างจำนวนให้ไวนะครับ พวกระบบตาพวกหน่ออะไรมันขึ้นไวนะครับผม ดังนั้นก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ เป็นวิทยาทานให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตานะครับ ไปผ่าตาผ่าตัดหัวผ่าตาอะไรไม่ต้องนะครับผม เพราะว่าถ้าเราผ่าหัวผ่าตาน่ะเป็นไม้ที่โตช้ามากนะครับ ถ้าหลายๆท่านเลี้ยงอนุบาลไม่เป็นนะครับผม ไม้ก็ย่อยนะครับ แล้วก็ไม่โตนะครับผม โตช้ามาก ภายในปีหนึ่งต้นยังเล็กจิ๊ดเดียวนะครับ ไม่โตไปไหนเลย ดังนั้นถึงมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มเกษตรอยากจะมา มีทริคดีๆนะครับ มีทริคดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ การยกยอดก็คือยกยอดประมาณนี้ อันนี้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะครับ เห็นไหม มีตาใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็คือมีพี่วัดนะครับผม พี่วัดก็คือขอเอ่ยชื่อเนาะนะครับ เป็นผู้ดูแลเพจอะไรนะ กลุ่มอะไรนะ ไม่ใช่เพจนะครับ เป็นกลุ่มซื้อขายเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมเสน่ห์จันทร์นะครับผม พี่วัดเป็นคนดูแลนะครับผม เป็นหนุ่มเกษตรก็ไปเอาข้อมูลนะครับ เขาก็แนะนำนะครับ ความรู้ดีๆนะครับ มาฝากมาให้หนุ่มเกษตรนะครับ หนุ่มเกษตรเลยขอมาทำให้กับพี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่อยากจะทำให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผม อันนี้ก็เลยทดลองก่อนแล้วนะครับผม รู้สึกว่าตาเขาขึ้นไวจริงๆ ถ้าตาขึ้นมาไวประมาณนี้นะครับ มันไม่ต้องไปใช้เวลานานนะครับผม ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ก็คือมันนานเกินไป ปล่อยให้หน่อขึ้นก็คือนานเกินไปนะครับผม ถ้าไม้แม่พันธุ์ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าไม้แม่พันธุ์เราไม่สมบูรณ์ ก็เลี้ยงไปทั้งปีนะครับ เราก็ไม่มีผลผลิต เราก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้เข้ามานะครับ ดังนั้นเราต้องมีแนวทาง นะครับ มีแนวทางหลายๆแนวทาง หลายรูปแบบ เพื่อที่จะ ทำยังไงที่จะให้ไม้เรานะมัน มีผลผลิตที่ ไวที่เร็วนะครับ เพื่อที่จะได้มาแบ่งปันหรือมี รายได้เข้า ให้กับเรานะครับผมดังนั้นก็ มีเคล็ดลับดีๆนะครับผมที่อยากจะมาแบ่งปันหลายคนหลายท่านนะครับหนุ่มเกษตรเชื่อว่ายังไม่รู้นะครับยังไม่เคยรู้มาก่อน นะครับผม ต้นไม้ไม้ที่ท่านมีอยู่นะครับ ผ่าหัวผ่าตาถามว่าดีไหมดีมันได้จำนวนเยอะ แต่การเลี้ยงการอนุบาลถ้าทำไม่เป็นถ้าทำไม่ถูกวิธีนะครับผมก็เสียเปล่า แม่พันธุ์นะครับสำไม่หนำแม่พันธุ์เรานะครับทรุดโทรมนะครับไม้เรากว่าจะฟื้นได้นะครับผมต้องใช้เวลา 5 6 7 8 เดือน นะครับบางทีอาจจะเสียเลยถ้าเราไม่ดูแลเอาใจใส่นะครับผมดังนั้น หนุ่มเกษตรก็มีทริคดีๆนะครับผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับที่พี่เขาได้ แนะนำมาเนาะนะครับหนุ่มเกษตรก็ได้ความรู้มานะครับได้แนวทางมาก็จะลองมา ทำกันดูนะครับพอทำแล้วรู้สึกว่ามันไวมากพี่ๆเพื่อน ยอดแม่พันธุ์ แล้วก็จะเป็นตอนะครับส่วนแม่พันธุ์ ส่วนยอดนะครับที่หนุ่มเกษตรยกยอดไปก็คือ ตัดแล้วก็ไปห่อด้วยสแฟกนัมมอสนะครับพี่ๆเพื่อนถ้าควบแน่นด้วยดิน มี FC เคยถามเข้ามานะครับผมควบแน่นด้วยดินบางทีจะทำให้เปื่อยเน่าได้ เพราะอะไรเพราะเชื้อรา นะครับเชื้อราในดินหรืออะไรมันหลายๆอย่างนะครับผม ระบบราในดินเนี่ยสำคัญมากทำให้ไม้เราติดเชื้อได้ง่ายนะครับผม ดังนั้น ควบแน่น ก็ดีสำหรับคนที่มีแนวทางสำหรับคนที่มีแนวทางป้องกันนะครับผมมีแนวทางทำเคล็ดลับดีๆก็สามารถฟื้นตัวไม้ที่อันไหนที่มันสมบูรณ์ระบบรากเดินดีมันก็ฟื้นตัวไว ไม้ก็โตไว แต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่ ไม้เราตัดแล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วมันก็สามารถทรุดโทรมได้แล้วก็ติดเชื้อราติดอะไรมันก็เสียหายได้นะครับผมดังนั้น ก็ ควรที่จะเช็คก่อน ที่เราจะตัดนะครับผมเช็คแม่พันธุ์ก่อนว่าแม่พันธุ์เรานะครับผมมีระบบรากอากาศดีไหม นะครับถ้าอย่างนี้สามารถยกยอดได้ไหมนะครับเราก็ต้องดูระบบรากอากาศเขานะครับผมถ้าระบบรากอากาศเขาดี นะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ก็สามารถตัดยกยอดก่อนที่เราจะตัดนั้น เราก็ต้องเหลือใบ หรือไม่มีใบก็ได้นะครับแต่ลักษณะในการตัดนั้น เราต้องตัดเฉียง อย่าไปตัดตรง ตัดเฉียงลงไปพอเวลาโดนน้ำโดนอะไรนะครับ ท่อนพันธุ์เราถึงจะไม่เน่า นะครับผมพอเวลาลดน้ำ เราก็อย่าไปลดแฉะมากนะครับเพราะว่าไม่มีตัวคลายน้ำไม่มี ตัว คลายน้ำพูดง่ายๆนะครับผม ดังนั้นเราก็พยายามอย่าให้ดินแฉะจนเกินไป แล้วก็การรดน้ำก็ต้องเอา สายยางเราฉีด บริเวณหน้าดิน เราอย่าไปฉีดใส่ตรงที่เราตัด นะครับ ตัดแล้วทาปูนแดงนะครับผม ก็ทาแผลปูนแดงนะครับ กันเชื้อไม่ให้เน่าเสียนะครับ ผมก็โอเคแล้ว แล้วหน่อพวกอะไรเนี่ย นะครับเขาจะแตกขึ้นมาไว ขึ้นไวเลยนะครับ พวกหน่อพวกตาอะไรเขาจะแตกพุขึ้นมาเลย เพราะว่า เขาไม่ได้ไปเลี้ยง พวกสารอาหารวิตามิน เขาไม่ได้เลี้ยงพวกระบบใบด้านบนแล้ว เพราะว่าเรายกยอดไปแล้วนะครับผม ดังนั้นเรา จะได้ไม้ด่างที่หลากหลาย นะครับผมเราจะได้ไม้ด่างที่หลากหลายนะครับ แบบ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ แม่พันธุ์แม่ไหนที่มันด่างนิดเดียว เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย นะครับ เพื่อที่จะมาเรียก ความด่างของแต่ละตาของแต่ละหน่อขึ้นมานะครับ เอามาเปรียบเทียบกัน มันต้องมีตัวดี มันต้องมีตัวไม่ดีนะครับ อยู่ด้วยกัน ตาดีตาไม่ดี ตาเขียวตาด่างตาอะไร เราจะได้แบบครบ นะครับ ผมแล้วก็ มันใช้เวลานะครับไม่นาน นะครับ ผมเดี๋ยวดังนั้นหนุ่มเกษตรจะทำให้ดู วันนี้คงทำได้แค่ต้นเดียวเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน แนะนำอีกตัวหนึ่งตอนนี้กำลัง หมันเขี้ยวกันเลยเนาะกำลังที่จะมากันเลย ก็คือแบบเป็นไม้ที่มีเสน่ห์สำหรับผู้หญิงนะครับ สาวๆนะครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับ Red Spot หรืออะไรนะ Splash Spot นะครับ Red Spot Red อะไรนี่นะครับผม คือตอนนี้กำลังสะสมกัน เขาจะมีเสน่ห์มากนะครับ สวยมากเลยเห็นไหม หมูเศษมีเท่านี้จริงๆนะพี่ๆเพื่อน มีอีกส่วนหนึ่งก็มันต้นเล็กนะครับผมเล็กประมาณเนี้ย ไม่ขอโชว์ดีกว่า อันนี้เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้เก็บไว้ ราคาต่อไปอนาคตต่อไปมันก็ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะพุ่ง เพราะว่า ตัวนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ลักษณะเด่นก็คือความสีเขาเนี่ยนะครับ ผมถ้ามีลายจุด เยอะๆประมาณนี้นะครับ อมชมพูนะน้ำตาลตัดชมพูเนี่ยมันสวยมาก สวยจริง ๆ มีเสน่ห์มากนะครับ สาวๆนะครับ เก็บไปเลี้ยงนะครับสาวๆเนี่ยนะครับเขาจะมีเสน่ห์มาก แล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ผมการเจริญเติบโตดีมาก โอเคครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ ลองทำให้ดูการยกยอดยังไงเนี่ยเห็นไหม อันนี้หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมแล้วอีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยสักแป๊บนะครับ พวกตาพวกระบบตาก็จะขึ้นมา อันนี้เพิ่งตัดได้อาทิตย์ที่ น่าประมาณ1อาทิตย์เนาะ นะครับ ผมเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วพี่วินเพื่อน นี่คือการยกยอดนะครับ ผมหนุ่มเกษตรก็ไม่เคยทำนะครับ มี พี่วัดเขาแนะนำหนุ่มเกษตรมานะครับ ผมผู้ดูแลเพจ ไม่ใช่กลุ่มนะครับ กลุ่มซื้อขายเสน่ห์จันทร์นะครับ ผมเขา สันทัดนะครับ เก่งเรื่องบุษราคัมเสน่ห์จันทร์นะครับผมเราก็แนะนำเทคดีๆนะครับเคล็ดลับดีๆมาฝากหนุ่มเกษตรหนุ่มเกษตรก็เอามานะครับขยายต่อให้กับ บรรดา FC หนุ่มเกษตรนะครับผมจะได้มีความรู้หรือจะได้มีแนวทางนะครับ ไปเติมต่อกัน ขึ้นมาแล้วเยอะมาก โผล่ขึ้นมาเยอะมาก เนี่ยเราจะได้ตาดีตาไม่ดี หลากหลายความด่างนะครับผม ส่วนแนะนำส่วนนี้ก็คือ กวักทองเทพหนุ่มเกษตรไม่ว่าจะเป็นตัวดีตัวด่าง ทองเทพแล้วก็จะเป็นด่างธรรมดา นะครับผมด่างธรรมดาก็มีนะครับการ ขยาย ใช้วิธีแบบไหนนะครับผมเห็นไหม โขดใหญ่ไหมพี่ๆเพื่อนมีตาขึ้นแล้วไหมจะขึ้นหน่อแล้วเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็หนุ่มเกษตรเนี่ย เห็นไหมครับ คือ วิธีนี้ หนุ่มเกษตรแนะนำเลยพี่ๆเพื่อน คือได้ผลดีมากเลย ห่อสเฟกนามอสนะครับต้องให้ชุ่มนะครับต้องรอเลี้ยงให้ชุ่ม อยู่สม่ำเสมอสเฟกนามอสอย่าให้แห้งนะครับผมเอาให้แบบแฉะไปเลยให้ชุ่มไปเลย แล้วมาพันมาห่อแบบนี้ใส่ถาดหลุมไว้ ถาดหลุมมัน จะพอดีเลยเวลาเรายัดเข้าไปนะมันจะพอดีเอาให้แน่นๆนะแต่อย่าให้แน่นมากนะครับเอาให้ตึงๆนิดนึงนะครับผมพวกระบบรากเขาจะมาไวโขดมาไวเห็นไหมครับ นี่แหละ ผลผลิตที่หนุ่มเกษตรได้ทำมานะครับถ้าทำแล้วได้ผลถ้าทำแล้ว มันได้ผลจริงนะพูดง่ายๆนะพวกระบบรากระบบอะไรได้หมดเลยโอ้โห สวยงามมากเดี๋ยว หนุ่มเกษตรจะนำไปปลูกใส่เนื้อดินนะครับเนื้อดินปลูกแบบไหน พูดแบบคร่าวๆก็คือหนุ่มเกษตรใช้อะไร มะพร้าวสับดินทรายเพอร์ไลท์ พีทมอส มีแค่3อย่างนะครับพี่ๆเพื่อน แล้วก็ปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับ หมักจุลินทรีย์ธรรมชาตินั่นแหละครับผมพวกใบไม้ปั่นพวกอะไรที่เขาสำเร็จรูปนะครับผมที่เกาหลีเขามี แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่ๆเพื่อนก็สามารถใช้แค่มะพร้าวสับ เพอร์ไลท์พีทมอส แค่นี้เองแล้วก็มีทรายใส่ทรายก่อสร้างนะทรายก่อสร้างเราเลยนะครับผมพวกระบบทรายมันจะดีนะครับผมลองใช้ดูลองใช้ดูนะครับผมเดี๋ยว ไปตัดกันดีกว่าแต่แยกตัวนี้ถ้าใครได้ไปถือว่าโชคดีจากแม่นี้นะมันมีอยู่ มีหน่อหนึ่งละปรากฏการขึ้นแล้วนะครับผมเห็นไหม ด่างถือว่าด่างสวยมาก ด่างสวยมาก จากแม่พันธุ์ชั้นนำเรา ไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงเนี่ยเราคิด ลำบากไม่อยากจะรื้อถอนเลยนะครับผมกลัวแม่เขาช็อกขี้เกียจไป บูรณะ บำรุงซ่อมแซมเขาใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับโอเคค่ะแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวหนุ่มเสกเขาตัดกันเนาะ มาดู ระบบรากนะครับผมระบบรากหนุ่มเกษตร ได้ทำไว้นะ คืออย่าทำแรงพี่ๆเพื่อนค่อยๆทำอย่าให้พวกระบบรากเขากระทบกระเทือนมาก นะครับ ค่อยๆทำ หนุ่มเกษตรจะพยายามไม่อยากจะแบบให้มันกระทบกระเทือนมาก หนุ่มเกษตรใช้มูลวัวนะครับในการผสมดินในชุดนี้ เป็นมูลวัวนะครับพี่ๆเพื่อน คือรอบนี้ ไม่ได้ยกยอดนะไอตัวนี้ นะครับ จะโชว์ไว้ก็เลยกะว่าจะแยกหน่อ นะครับจะแยกหน่อไอตัวเนี้ย นะครับเนี่ย ไอตัวหน่อตัวนี้นะครับ จะแยกหน่อเอาหน่อมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนแล้วกันนะครับมีแค่นี้เองนะครับ ที่ คิดว่าจะแบ่งได้นะ ต้องค่อยๆทำนะครับผม ค่อยๆรื้อดูว่ายังไงเป็นยังไง ไม่อยากจะให้เขาทรุดโทรมนะครับอาจจะน็อกอาจจะช็อกได้ค่อยๆทำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมค่อยๆรื้อเนาะ รื้อดูเนี่ยระบบ ค่อยแงะนะครับผมค่อยๆทำตัวนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็มีตาแล้วเนี่ย อ๋อได้ตาด้วย แล้วขอจำตานะครับมีตาด้วยตาติดออกมาด้วย ค่อยๆทำค่อยๆแงะนะครับได้แล้ว คือหนุ่มเกษตรจะไม่ทำเขาแรงนะครับอันนี้จะเป็นแม่โชว์ นะครับผม ตัวนี้ด่างนะครับตัวนี้ด่างยังไม่ชัดเจนเพราะว่าใบอ่อนเขา ถ้าแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถไป ควบแน่นนะครับ ดินปลูกเราเนี่ยไปสามารถควบแน่นได้เลยนะครับปลูกใส่เนื้อดินแล้วก็อบไว้ก่อนนะครับผม นะครับใส่เนื้อดินอบไว้ก่อน นะครับอบควบแน่นไว้ก่อนหรือไม่งั้นก็ หนุ่มเกษตรจะมีวิธีหนึ่งก็คือสแฟกนมอสนะครับล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดแล้วก็ไปห่อสแฟกนมอสใส่กระถางใส่อะไรก่อนนะครับมี2วิธี จะประมาณนี้นะครับผม ยังไม่มันมืดค่ำนะครับหนุ่มเกษตรไม่ละเอียดแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามัน เวลาน้อยนะพี่วินเพื่อน ไอ้ส่วนตัวนี้ก็คือหนุ่มเกษตรจะเอาไป ปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับผม ยกเก็บไว้เหมือนเดิมตัวนี้ถนอมมากเลย นะครับรักษาให้ดีที่สุด ดินปลูกใช้อะไรนะครับตัวแม่เขาตัวแม่พันธุ์ดินปลูกใช้อะไร หนุ่มเกษตร ใช้ อะไรล่ะ มะพร้าวสับใบก้ามปู ถ้าไม่มีใบก้ามปูใบไม้แห้งใบไม้ใบมะขามนะครับก็สามารถใช้ได้ใบมะขามหมัก นะครับก็จะเป็นกรดนะครับช่วยให้มีความด่างหรือถ้าไม่มีอะไรก็ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับผมนี่แหละ แค่ พิษมอส มะพร้าวสับ นะครับเพอร์ไลท์ แล้วก็ดินทรายหรือว่ามูลไส้เดือน แล้วก็ใบไม้แห้งนะครับผมถ้ามีก็ใส่ดินภูเขาหินภูเขาไฟไม่จำเป็นไม่ต้องใส่นะครับผมเอาแค่นี้แหละธรรมดาเอาให้โปร่ง ทำให้โปร่งอย่างเดียว ถ้าโปร่งแล้วเนี่ยไม้เราจะสวยงาม นะครับระบายน้ำ ได้ดี อันนี้เลี้ยง ไว้โชว์ก่อน ถ้าผ่าก็ คงจะรออีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้แม่นี้แม่นี้แม่แบบแม่สวยๆของหนุ่มเกษตรนะครับเก็บไว้ดูแลให้ ลูกค้าเขาได้ถ่ายรูปด้วยนะครับผม ส่วน เสน่ห์จันทร์ ประกายดาวนะครับติดชมพู ก็เหมือนกันนะครับเหลือใบ ถ้าไม่มีใบก็ไม่เป็นไรพี่วินเพื่อนแต่ เราพยายามนะครับอย่าไปรดน้ำใส่ตรงที่ว่าแผลที่เราตัด นะครับให้รดน้ำแบบรอบๆนะครับอยู่หน้าดินนะครับผมก็ไม่เป็นไร นะครับ ตัดเลยนะครับผม ตัดเลยเดี๋ยวเขาพวกระบบตาพวกอะไรเขาจะขึ้นมาใหม่ ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับที่ ใช้ใหม่ๆนะของใหม่ๆนะครับผม เนี่ยตัดให้เฉียงนะครับผมให้เฉียง กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่เพื่อนมืดเลยนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวพวกหน่อพวกอะไรเขาจะขึ้นมาใหม่ ส่วนด้านนี้นะครับเราจะทาแผล ด้วย ปูนแดงไม่มีนะครับที่เกาหลีไม่มีปูนแดงก็ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อน รุดทิ้ง ไอตัวนี้นะครับมันไม่มีจริงๆ เราก็ต้องใช้นะครับผม ป้ายแผลป้ายอะไร กันนะครับผมยังดีกว่าไม่มีตัวยาเนาะ ถ้าที่ไทยเราก็ยังโอเคที่ไทยเรามีครบทุกอย่างแต่เกาหลีไม่รู้ว่าจะหาตัวไหนนะครับผม มาใช้ ที่จริงแล้วต้องผสมน้ำนิดนึงนะครับเอาแบบรีบๆแล้วกันมันมืดค่ำแล้วนะครับมืดอากาศ เริ่มนั่นแล้วแล้วก็ มองไม่ค่อยชัดนะครับผม ถ้าแบบนี้หนุ่มเกษตรจะใช้ยังไงจะทำยังไงต่อไป นะครับจะทำยังไงต่อไป คือ จะใช้ด้วยสแฟกนมอสนะครับผมสแฟกนมอสอย่างเดียว อย่าไปใช้แนะนำหนุ่มเกษตรขอแนะนำเลยอย่าไปใช้พวกดินปลูกดินอะไรนะ พวกระบบ เชื้อราชนิดต่างๆนะครับหนอนในดินหรืออะไรนะมันทำให้ติดแบคทีเรียเชื้อรานะครับผม ขอแบบให้เน้นๆก็คือพวกสแฟกนมอส จะดีที่สุดนะครับผม จะดีที่สุด นี่เลยนะครับผมสเฟกนมอส ไม่ต้องใช้น้ำยาตัวไหนแต่ถ้าพี่เพื่อนมีน้ำยามีอะไรก็สามารถใส่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่หนุ่มเกษตรไม่ใช้ นะครับผม ไม่ใช้เลย เราสามารถนำมาห่อนะครับผม ห่อประมาณนี้แหละ เนี่ยห่อไว้เลย เนี่ยห่อแล้วลงกระถางเลยนะครับผม ห่อลงกระถางประมาณนี้สเฟกนมอสก็จะช่วยให้ระบบรากเนี่ยเดินดีเดินไวนะครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดมือกล้องไม่มีนะครับผม มือกล้องไม่มี ก็ให้ดูเป็นแนวทางแล้วกัน พอห่อสเฟกนมอสต้องให้ชุ่มนะครับ พอเรา ใส่ประมาณนี้แล้ว เราก็ไปรดน้ำ ให้ชุ่มเลย แล้วก็ไปควบแน่น ไว้ในร่มลำไร นะครับผมไว้ในร่มลำไร หรือในร่มประมาณ สามารถแดดสามารถ แสงสว่างสามารถสาดส่องเข้าถึงนะครับอย่าให้ไปโดนแดดแบบ โดยตรงนะครับเดี๋ยวพวกไม้พวกอะไรเราจะเปื่อยได้เสียได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้ดินปลูกนะครับแนะนำเลยถ้าเผื่อไม้มันเปื่อยมันเน่าได้ นะครับพวกระบบ อะไรมันเปื่อยได้นะครับผม ดังนั้นก็ แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้ผลดีนะครับผม รออีกประมาณสัก3 สัปดาห์ขึ้นไป พวกระบบรากเขาเดินดีถึงจะมาเปลี่ยนใส่ดินปลูกนะครับมันจะปลอดภัยดีกว่า นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆเพื่อน นะครับไม่มากก็น้อยนะครับในการทำ ในการขยายไม้ชนิดต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ